ได้ไพ่6ไม้เท้าเอ้ยดีเว้ยใบแรก ใบที่2ได้ไพ่4ถ้วยใบที่3เดี๋ยวพูดทีเดียวเลยนะ ยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ โอเค โป๊ะมีเสียนิดนึงมังกร ปึ๊บ ระวังสุขภาพของตนเองหรือสุขภาพของญาติผู้หญิงนะต้องบอกก่อน ญาติผู้หญิง เร่งทำงานนะตั้งแต่ต้นปีต้นเดือน ต้นสัปดาห์แหมพูดผิดพูดถูก เร่งทำงานตั้งแต่ต้นสัปดาห์ นะครับปลายสัปดาห์มันอาจจะมี drop นิดหนึ่งกลางสัปดาห์มันอาจจะมี drop นิดหนึ่งเรื่องงานเพราะฉะนั้นผมจะให้เร่งถ้าดวงมาแบบนี้ผมจะให้เร่งงาน นะครับซูมกล้องนะซูมกล้องนิดนึงให้กระชับ ชาวราศีมังกรนะครับสัปดาห์นี้ได้ไพ่ธาตุไฟในตำแหน่งเจ้าชะตา นะครับเจ้าชะตาก็จะมีไอเดียในการทำงานแต่ความพยายามของคุณในการทำงานเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไหร่ นะมันก็ยังแบบ มีหยุดติดขัดสะดุดบ้างยังไม่ค่อยสะดวกบ้างให้คุณสู้ต่อไปเพื่อหวังผลในสัปดาห์หน้านะครับในนี้บอกว่าช้าเป็นการนานเป็นคุณถ้าคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์ความสามารถนะครับถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง แต่ตอนนี้มันพอได้ มันต้องรอนิดนึงไพ่แบบนี้แปลว่ารอ นะ คราวนี้ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นแบบนี้ นะครับ อย่าไปหวังเรื่องโชคก่อนอย่าเพิ่งโชคมันอาจจะนิดๆหน่อยๆหรือแทบไม่ได้เลย แต่ไพ่ใบนี้มันบอกถึงตัวตนของคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีสติปัญญา นะครับไพ่สองใบนี้ใช้ความสามารถแปลงเป็นเงินสดได้แปลงเป็นกระแสเงินได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าอยากรวยต้องมีรายได้รายวัน นะ หรือไม่ก็ต้อง บริหารจัดการเงินเป็นในสัปดาห์นี้พยายามหาให้ได้มากกว่าใช้ จะดีมากๆเลยเพราะฐานดวงมันแปลว่าอยากได้ใคร่มีนะจะซื้อนู่นใช้นี่ทั้งความจำเป็นของคุณด้วย นะ ก็ต้องงดการจับจ่ายใช้สอยลงบ้างตามความเหมาะสม วันที่ดีระวังปวดท้องนะช่วงนี้มีเรื่องดังต่อไปนี้ปวดท้อง ปวดลำตัวซีกขวานะลำตัวซีกขวาอันนี้เป็นโซนซีกขวา นะครับอาจจะยาวตั้งแต่ซีกลำตัวตั้งแต่ไหล่ลงมาถึงมดลูกหรือหลังก็เป็นไปได้ ดังนั้นพูดโดยรวมคือดูแลเป็นพิเศษเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นพวกนี้จะดีมากๆเลยชาวราศีมังกรนะครับ ต้องดูแลตรงนี้มากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ วันที่ดีของคุณก็คือพรุ่งนี้ก็ยังดีอยู่ นะวันที่26 27ก็ยังดี วันที่28นี่ระวังเรื่องคำพูดไม่ว่าจะทางโทรศัพท์คุยกับแฟนคุยกับญาติคุยกับผู้ร่วมงาน เราจะไม่ค่อยพอใจกับผู้ร่วมงาน แล้วก็เตือนนิดหนึ่งถ้าเกิดเรามีการคุยกับผู้ร่วมงานแล้วเขาแบบว่า เขาให้เราออกความคิดเห็นเกี่ยวกับบุคคลที่3ที่4ที่ถามถึงเราอย่าออกความคิดเห็นเพราะเขาจะเอาชื่อเราไปแอบอ้างดังนั้นชาวราศีมังกรระมัดระวังการนินทาให้ร้ายแม้กระทั่งตัวเราเองด้วยนะครับเขาจะอ้างชื่อเราอ้างชื่ออ้างเสียงอ้างอะไรนู่นนี่นั่นเราจะเสียหายในขณะเดียวกันเราก็อย่าไปว่าคนอื่นให้เสียหายเพราะไพ่แบบนี้มันแปลว่าเราจะดาบนั้นคืนสนองเรานี่ดาบนั้นคืนสนองนะครับงดการลงทุนที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับปล่อยเงินการพนันหรือการลงทุนที่ผิดศีลธรรมจรรยาที่ดีเกณฑ์ชะตาของมังกรสัปดาห์นี้มีดวงเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะมังกรที่เล่นชู้สู่ชายหรือมังกรที่ ทำผิดศีลธรรมเนี่ยมีสิทธิ์โดนเสียชื่อเสียงในเรื่องของมัวหมองเขาเรียกมัวหมอง นะอย่าไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านนะครับ อย่าไป พูดอะไรไม่ดีโดนแน่อันนี้นะครับเตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวงานดีๆชื่อดีๆมันจะเสียหายอันนี้เป็นคำเตือนพอเข้าวันที่29โอเคกลางๆ พอ30วันที่30นะ วันที่31วันที่1ดี วันที่1ยังถือว่าดีแหละ อยู่นิ่งๆนะถ้ามีปัญหาถกเถียงกับใครเรื่องงานเรื่องเงินสัปดาห์นี้อยู่นิ่ง จะจัดการได้หมด ทั้งงานเงินและบริวารแก้ไขปัญหาได้แค่นิ่งๆแค่นั้นเอง7วันนี้ถ้าใครถามผมว่า7วันนี้ชาวราศีมังกรจะมีปัญหาอะไรใหญ่โตไหม อดทนนิ่งๆไว้ทำงานตามหน้าที่ไม่ยุ่งกับใครรับรองผ่านปัญหาได้สัปดาห์นี้สีน้ำตาลกับสีแดงเป็นสีเสริมดวงชะตา อยากเสริมดวงชะตาให้ปล่อยปลาปล่อยทำปล่อยชีวิตโคกระบืองดเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านเรื่องคำพูดและเรื่องชู้สาวถ้าเลิกไม่ได้ก็เหนื่อยต่อไป นะสื่อนำโชค ผู้หญิงนำโชคแถวทั้งนั้นเลยเนี่ยผู้หญิงให้ทั้งโชคทั้งนำให้ทั้งปัญหา นะครับคนไหนที่ให้คำแนะนำเราพิจารณาให้ดีอาจจะเป็นคำแนะนำที่ผิดทำให้เราหลงทางได้ระวังไว้ให้ดีนะคนใกล้ตัวนี่แหละตัวร้ายแหละครับคนที่เราพูดคุยสนิทสนมรักใคร่เอ็นดูนะ ระวังให้ดีเถอะ ตัวร้ายลับหลังเรามันแทง นะยับนะความรักคนที่มีปัญหาเรื่องชู้สาวยังคงมีอยู่ไปเรื่อยๆไม่จบ คนที่มีปัญหาผิดใจกับเพื่อนฝูงยังคงมีอยู่เรื่อยๆนิ่งลูกเดียวจะดีมากนะครับใครที่ไม่มีปัญหาอะไรรักกันดีนะครับระวังจะถกเถียง กับแฟนในช่วงของ 3-4 วันนี้เพราะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคนอื่นทำให้ทะเลาะกันหรือมีปัญหาเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะไพ่ชุดนี้มีจุดเสียอยู่ประมาณ 30% 70% ถือว่าดีดังนั้นพิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นนะครับใครได้ไปไหว้พระไปทำบุญที่ท่าน้ำไปไหว้พระที่แบบ พระประธานหรืออะไรเนี่ยเขาผู้หญิงเขามาขายลอตเตอรี่เอ๊ะคนนี้ท่าทางดีเว้ย อุดหนุนเขาหน่อยสิประมาณนี้นะ ถูกไม่ถูกว่ากันไปอุดหนุนเขาหน่อยนะเลขหน้าไพ่เป็นเลข8 6 5 1นะ ขอให้โชคดี ไม่ได้เลวร้ายหรอก ระวังปากอย่างเดียว